สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ไปซื้อข้าวสารมาให้น้องแจนนะคะหนึ่งกระสอบนะคะ ดูดูเวลาพวกเขาเห็นนกนะคะ เจ้าสามแสนเขาจะกระโจนกระโดดใส่นกแบบนี้เลยนะคะ จะถ่ายคลิปก็ถ่ายยากนะคะ มีอ่าก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณ ท่านผู้ใหญ่ใจดีจากแดนไกลนะคะ ที่ท่านไม่ประสงค์จะออกนาม แล้วก็ขอบพระคุณคุณหมู ขอบพระคุณ เอฟ ซี หลายท่านที่สมทบมาให้ซื้อข้าวสารให้น้องแจนด้วยนะคะ นี่ก็แฟนของน้องแจนนะคะ ก็ยกข้าวสารลง นุกขออนุโมทนาบุญให้ทุกท่านที่เมตตาเด็กๆนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปเลยนะคะ ก็น้องแจนก็ ให้อาหารเด็กๆ มีข้าวสารแล้วก็ อาหารแห้งในถุงนะคะ ไข่นะคะ เอ่ออาหารเม็ดของเด็กๆ นุกทยอยเอามาให้นะคะ ของสามแสนส่วนหนึ่งอยู่ที่บ้านนะคะ คือ ถ้ามีนุกแบ่งปันอยู่แล้วนะคะ ให้เด็กๆได้กินได้อิ่มนะคะ รวมทั้ง คนที่ดูแลน้องก็ให้กำลังใจเขาไปนะคะ จากผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ที่เมตตามานะคะ ก็นุกก็ได้เป็นสะพานบุญนะคะ ได้ช่วยเหลือ คือ คือการเลี้ยงหมาสามตัวนี่มันก็ไม่ธรรมดานะคะ ความความสิ้นเปลืองเนาะ แล้วนุกก็ คิดคิดทบทวนไปว่า ถ้าน้องแจนเขาบอกว่าเขาไม่รับเลี้ยงให้น่ะ นุกไม่รู้ว่านกจะเอาน้องไปไว้ที่ไหนเลยจริงๆ เพราะว่าบ้านนกเองเนี่ยก็เห็นอยู่นะคะว่า ทั้งแมวทั้งหมา คือบริเวณมันก็แคบนะคะ บ้านนกมันก็แค่ แปดสิบแปด ตารางวาส่วน ส่วนหนึ่งมันเป็นบ้านนะคะ แต่ส่วนที่มีบริเวณมันน้อยมากนะคะ เนี่ยค่ะ เป็น เป็นบุญของเจ้าสามแสนนะคะ ที่มีที่อยู่ มีบ้านที่อบอุ่น แล้วมีผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ที่เมตตาพวกเขานะคะ น้องๆได้ทำวัคซีนกันหมดแล้วนะคะ ได้ทำวัคซีนกันหมดแล้ว แล้วนุกก็ได้ซื้อทรายแมวด้วยนะคะ ได้ซื้อทรายแมวแล้วก็อาหารเม็ดของแมวมาด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกความเมตตานะคะ นุกก็จะ ทำ ดูแลเด็กๆต่อไปตามที่ท่าน เอฟ ซี ได้เมตตามานะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ